มึงเหม็นปากกันไหมเวลาพูด
แปรงฟันทุกวัน ไม่เหม็นครับเพราะว่าแปรงฟันทุกวัน
นี่กับแปรงทุกวันมันเหม็นอยู่นั่นแหละ
แปรงทุกวันแม่ครับ
เอาแล้วเราไม่มีคนจะมาลบหลู่เราแล้วทำไง
นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในวังหลวงพี่เชื่อว่าไม่มีใคร เข้ามาในนี้อย่างแน่นอนนะคะเทวีอยู่ใกล้ๆนี่
เราไม่ต้องกลัวถ้าหากว่ามันมาเนี่ย มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่าเรามีสิงโตหินอยู่หน้าเมืองนี่
อ้าวอ้าวอ้าวจะแยกกรงไปทำไม มานี่
ก็มีของที่เตรียมไว้ทำยุทธหัตถีไว้แล้ว
เฮ้ยไอ้ข้างหลังไอ้ข้างหลังยังไม่ต้องซ้อม และในและในขณะที่ชเวลองและอัครเทวีกำลังเกี่ยวพาราสีกันอยู่นั้นทันใดนั่นเองมังมหารามินผู้ที่แอบหลงรักอัครเทวี
มึงอย่าเล่ามากเดี๋ยวกูมึงรู้หมดเลย
อย่าออกมาอย่าออกมา ได้ออกมาเห็นภาพบาดตาบาดใจ มังมหารามินจึงเปล่งสุ้มเสียงออกมาว่า
ทำอะไรกันน่ะ
เราแอบออกมาที่เขาเที่ยวกันอยู่เนี่ยโอ้โหดูไปดิ
เราเป็นโกงใช่ไหม
โกงดิ
แบบนี้ใช่ไหม
เฮ้ย โกงเลยไม่ต้องถาม
เฮ้ย รักตัวกลัวตายแล้วก็ ส่งแม่นางมาให้กับข้าเดี๋ยวนี้
นั่นฟันหรือลงน้ำเสีย
คาถาคำมาอำ เขาไม่เรียก เขาไม่เรียกร่องน้ำเสีย
เขาเรียกว่า
ร่องเยี่ยว
อะไรกัน
อ้าวทำไม่ได้เหรอ ที่อยู่หลังผัดหน้าคู่กันจำไม่ได้
ลิเกข้างหน้ารู้จักกัน
ส่งมาอยู่นี่ นั่นคือคนรักของข้า
นี่ท่าน
โอ้ยนี่ผัดแป้งยันหัวเลยเว้ยเนี่ย
ขาว
ท่านมหารามินจะมาแย่งชิงอัครเทวีเมียรักของข้า ถึงอย่างไรข้าก็ไม่ยอมถ้าแน่จริงเก่งจริง เลยมึงรีบวิ่งเข้ามา กูสอนรามขอท้า ให้เอ็ง รีบมาไวๆ
ทำไมตีเป็นไหมเนี่ย เขายังไม่ลงเลยกูยังไม่ได้ลง มันต้องพระเอกร้องตัวโกงร้องพระเอกร้องตัวโกงร้องแล้วค่อยลง
ให้กูสอน
สวยๆอย่างนี้มันทนไม่ได้จริงๆเราชอบคนสวย
เดี๋ยวนี้หันมาเล่นแนวนี้เหรอ
ทำไมแกชอบดูเลยแปลกๆวะ
ไม่ดูแล้วมีเสน่ห์ นางเอกสวยๆไม่ชอบไปชอบยายบ้าบีนู่น
เล่นอยู่ตั้งนานแล้ว
ให้กูสอนรามขอท้า ลุงรีบมา
โอ้โหเรียกลุง ร้องต่อ
เอาต่อ
เอาขึ้นมาอีกที
เฮ้ยกูสอนรามขอท้า
ตามมาเลย
ให้เอ็งรีบมา ไว
ก็มายืนอยู่ แล้วยังไง ร้องเลยร้องเลย
เก่งจริง เฮ้ยเอ็งรีบวิ่งเข้ามา
ก็บอกแล้วไง ว่ามา ก็มายืนอยู่ตรงนี้ ร้องเลยร้องเลย
กลับแล้วนะ
คนละท่อนสิคนละ